ของบอยศิริชัยขอเสียงคนสิรวยไปหนานะครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วยแน่นอน
สุดยอดครับมือดีมาแสดงความยินดีกับน้องบอยน้องแอนเนาะ
แมน
นะครับ สุดยอดมากจากมือนั้นจนมาฮอดมือนี้
เออ ครับ
ดีใจกับการเจริญเติบโตของน้อง
ครับ ครับ
นะครับ ยังยั่งยืนเลย
ครับ
มามือนี้บ่มายังดอกพี่น้องครับ
แน่นอน
มาเติมกำลังใจให้น้องไส้กับน้องสาว
ครับ แน่นอนครับครับ
นะครับ เอาเจ้ามาจะใส่กันเลยนี่
เอาก็ไปเครียดดูเนี่ยซ่องบกคุณเนี่ยเนาะ
โอ้
เครียดแล้ว
จุกกะจุกกะ
ตอนนี้เท่นทหารกำลังมาแรงแสดงว่ามาตั้งแต่ชายแดนแม่นบ่เนี่ย
เออ แมนไปเครียดเรียบร้อยเบิร์ดกลับละถอยเรียบร้อยเบิร์ดบ่ต้องห่วง
โอ้
หน่วยใดหน่วยใด
บ่แล้วคอยถอยมาก
ผู้ใดถอย
คอยถอยไหมเพราะว่าเขาก็อยู่
ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องครับหนังนะครับหนังอีสานบ้านเฮานะครับโดยการแสดงของศิลปินบ้านเฮา
เออ โอ้โห
แล้วก็น้องบอยกับน้องแอนก็จะไปวันรอบสื่อมวลชนที่กรุงเทพวันที่ 15หนังฉายทั่วประเทศครับ17
ครับ ครับผม
กรกฎาคม
เออ
คายอ้อนะครับฝากคนอีสานเลือดอีสานนะครับหนังเรื่องนี้ลงทุนร่วม25
เออ แมน
ล้านบาทนะครับฝากแฟนๆของพี่บอยพี่แอนไปเมืองแย่งด้วยครับเด้อ
เออ ครับแต่ว่าผู้ใดสิไปก็ไปกูบ่ไปเด้อล่ะเด้อ
เอาเป็นยังคือบ่ไปล่ะ
เอาบอกอยู่ในมูเจ้าบ่ได้มาน้ำกันเต
บ่แล้วไปจังไหนมันบ่ให้กูเล่นเนาะ
เอาแจกโปสเตอร์คายอ้อนะ
แจกแจกแจกล่ะ
เอาเฮ้งๆปังๆมืออื่นพอกันต่อน้องบอย
เรื่อยๆเด้อล่ะเด้อ
ตั้งแต่ผมก็บ่ได้เล่นน้ำเพิ่นคือกัน
เอาจะบ่ได้เล่นบ่ล่ะ
บ่ได้เล่น
โอ้ยว่ามันบ่เล่นแต่ข่อย พอสิไปเล่นอะไรมันเอาบักซ่องดูฮี่ไปเล่นแทนนะบักปอบได้ไหม
บ่เป็นหยังดอกเฮาเป็นหอยลอยตามคาดเพิ่นวางใดเฮาต้องว่าตาม
เออดีแล้วล่ะ
สนับสนุนหนังของหมอลำครับหนังของอีสานพี่น้องบ่ได้เห็นแต่เรื่องของความเสื่อแต่พี่น้องสิได้เห็นวิถีชีวิตการใส่ชีวิตเบื้องหลังของหมอลำ
แมน เออ
ครับ
อาชีพหมอลำของเฮาโดยแท้
แมนครับ
นะพี่น้องไปเบิ่งเด้อทุกโรงภาพยนตร์เป็นบ่ครับ
แมนครับฝาก
แมน
ครับ
แฟนๆอีสานบ้านเฮาครับ
ทั่ว แมนทั่วประเทศเอามาหน่อยโพดเนาะโพเตอร์เนาะ
แจกเพื่อแล้วเอาเพื่อเพื่อการเสียเวลาของน้องบอยน้องแอน
เออแจกเบิดเรา
ครับ
อ่ะ
นะครับกศิลาพีลาน้อง
โอเคเด้อ
เอาช่วงนี้ผมก็จะเอาเงินตัวบัตรนี่พี่น้องปรบมือให้กับหมอโจยมนินทร์และก็ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ฝากภาพยนตร์ค่ายออกไว้น้ำแน่ค่ะ
ครับ
ครับสาวน้อยปิด
แอนกับพี่บอย
28 มิถุนายนเด้อพี่น้องวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนครับ
ได้ค่ะ 28 มิถุนายนนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
หมอลำเมืองสารคามเช่นเดียวกันนะครับเอาช่วงนี้มวนกันต่อกับช่วง
แมน
เมเล่หมอลำสามชาพามวลครับ
เม็ดเล่หมอลำสามชา
เมดเล่หมอลำสามชาผ้ามวลเริ่มต้นที่ศิลปินพระเอกคนโปรดพระเอกโบดธนเดชครับ
ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาว รักสาวๆอย่าไปไว้วางใจ ผู้หญิงเชื่อได้เมื่อไร ที่เชื่อได้ก็คือแม่ของเรา ร่างอรชรสายตาวิงวอนน่ารักไม่เบา ไปหาเขาทำเป็นสาวว่ารักเร กว่าชีวิตชีวาเหล็กยังรู้ผุพังแม้กระทั่งหินถูกน้ำมา มันกร่อนไปวันละนิดลองคิดถ้าเชื่อยิ่งต้องบ้า ข้างในแฝงด้วยความมารยารักผมมาก็แม่ผมคนเดียวเที่ยวไปพอก่อนทั้งที่เป็นห่วงลูกไงหลวงเพิ่นเบาเอาเรื่องอ้อยหวาน คำเพิ่นตานคือจะหาข้อหลายบ่ละอายใจเลยสร้างเป็นเห็นปืน หญิงอื่นในจะเท่าแม่เรา ยามเศร้าแม่คอยเอาใจ เหลือบยุงที่ไหนมันไต ผู้ที่ใจเพื่อลูกของตน ลูกเจ็บลูกช้ำเพียงไหน ร้องไห้ลูกมานั่งบน ดึกดื่นกอดลูกของตนเป็นทุกข์ล้นถึงตายแม่ยอม หญิงอื่นเอาเปรียบเอารัดเจนจัดหาทางชะบอมจากเราให้คนอื่นดมดอมเอาแก้มอ้อมอ้อมเป็นของล่อชายกายหญิงนั้นก็แข็งแรงแข็งแกร่งแต่น้ำใจนั้นแหลกพยายามแก่งต่อรองรักก็ต้องหาแต่ผู้มีเงินเดินถนนบ่มีรถนั่นคนละแรมราง รักเลือนลางไม่แค่ห่างซ้ำอยากให้เราตาย เราเจ็บเราช้ำเพียงไหน ได้ใจเขายิงทำลายสมใจอยากเพื่อนยิงให้ตายอย่าไปหมายขอร้องเขาเลยเจ็บมากผมจึงคำนึงคิดถึงคุณแม่เหลือเอ่ยลูกชั่วแม่อภัยเช่นเคยหญิงอื่นไหนเลยเขาจะมาอภัยใจถนอมตัวจริงจังคือแม่ใจถนอมตัวจริงจังคือแม่นอกนั้นความรักแค่แต่ใจนั้นพืชผม สมเพิ่นเบาสำหรับคนหญิงใจของเธอคือลิง สิแน่จริงบ่มีซ้ำ รักแท้คือแม่ผมครับมอบพิเศษที่แม่สุขุสุคนเด้อ
มวนกันต่อกับคุณเล็กนิลวานห่วงพี่ที่
หูเว
บ่แม่นสารคามบ่แม่
ได้คือกันจ้า
เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหนรู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีพี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครึ่งปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนั่งหน้าสงสัยคนรอ อนนี้น้องเป็นห่วงใหญ่ ทำไมเงียบหายไปกับลม ส่งไปนานนะไปนานคนหันมาแต่ปีก็มันไม่เห็นพี่ยอดพี่ยอดขึ้นบ้านญาติไทยหรือว่าอายถูกไปแห่งส่งป้าถ้ามีจบชีวิต จังมิดเลยไม่ใช่เออ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา เอาปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คู่เอ มีเหตุอะไรพี่อาย ไม่กลับมาเลยลองเอ่ยกับใครหรือยัง เออ ที่ตาต่าง ตาต่างไปยังนอกจะมาเป็นมันก็แปลกแค่แท้ แค่แท้คนแย่แม่นยังไปตกข้างอยู่วังทางได้หรือไอไปเป็นกระเทย
เลย
แห่งสงคราม นักเข้าแล้ ว
กระเทยคืนนาบ่ทันแล้วโยหอดปานนี้แล้ว
มาเด้อ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา เอาปลากินไม่ลงเลย
ไปอยู่ไหนแม่
ไปอยู่คู่เว มีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครหรือยัง
พี่น้องร่วมบุญน้ำกันเด้อ
ที่ตาต่าง ตาต่างไปยังนอจังบ้าเป็ดมันก็แปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่แม่นางไปตกข้างอยู่วังทำได้หรือไอไปเป็นฉันเอ๋ย แห่งสงครามนอกเข้าแล้ว
พี่น้องร่วมบุญร่วมกุศล กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้น้องๆแดนเซอร์กำลังออกไปแบ่งให้น้ำพีน้ำนองตามกำลังศรัทธาครับพี่น้องผู้ละ5 บาท10 บาทเด้อร่วมบุญน้ำกันต่อยอดป่าปาน้ำกันครับมวนกัน